ไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหม
แม่ ไอ้รถที่นั่งมากับเพลงที่เปิดเต้นนี่
ใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่าง
เป็นไง
ผสมผสาน
ค่ะ อ่า ดิฉันว่าพระเอกไม่ไหวแล้วโดยเฉพาะหลุยส์ สก๊อตอย่าเต้นแล้ว
ไม่เคยรอ
ถ้าจะสังเกตให้ดีจะพบว่าขบวน
ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมไม่ว่าใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดขอให้มั่นใจ ไม่ว่าอย่างไร ให้เชื่อมันไว้เสมอ ทั้งฉันและเธอ คือคนที่แสนพิเศษรู้ไหมไม่ว่าใครก็มี พลังที่ซ่อนอยู่ต่างกันไปแค่เธอลองเชื่อสิ่งที่เธอคิดขอให้มั่นใจ ว่าใจของเธอ สุดถนนข้างบนดวงดาวหมื่นพันเรื่องราวบอกใจให้ไป ต่อฝันฉันคอยนำทางจะไกลแสนไกลบอกใจไม่ท้อ เช้าที่เราลืมตาเปิดใจขึ้นมาเวลาไม่เคยรอฝันที่กลายเป็นจริงคงเพียงแล้วพอกับการคว้ามา อย่างน้อยก็รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหมต่อให้โลกทำเราหวั่นไหว ไม่เป็นไรยังมีเธอเคียงข้างกัน อย่างน้อยหัวใจคงไม่ว่างเปล่าเมื่อรู้ว่าเธอคือคนคนนั้นที่ฉันเชื่อจนหมดใจ ไม่มีใครเข้าใจ เข้าใจ ก็เข้าใจ ชาชาชา ชาชาชา ชาชาชา
ขบวนต่อไป
มัน ว้าว
เออ
มันได้ยังไงมัน slow ไง
หนูก็หนูก็ดันช้าสิเออ แหละ ทีนี้ตอนที่ทำอันนี้ไม่ต้องสูงมากมันแค่ตรงนี้
อ๋อ
มันอยู่ตรงนี้ถูกป่ะเออมันอยู่แค่ตรงนี้ถ้าหนูท้องสูงก็ โอ้ทั้งตัวเลย